เอาไปเลยกันที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลกระบี่นะครับตอนนี้มีเรื่องใหญ่เรื่องเตือนประชาสัมพันธ์ก็คือเรื่องของดูแลพายุและน้องยิงออมให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับในแหล่งหญ้าทะเลนะเพราะว่ามีพายุใต้ในยี่สิบตัวแล้วในปีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติฐานบกธรณีจังหวัดกระบี่นะครับเร่งประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งชาวประมงพื้นบ้านเรือนำเที่ยวที่สัญจรผ่านแหล่งหญ้าทะเลในพื้นที่แนวชายฝั่งบริเวณอ่าวน้ำตำบลแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่และบริเวณหมู่เกาะห้องนะครับตำบลเข้าทองอำเภอเมืองกระบี่และเข้ากาโรดตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งเป็นเส้นทางเคลื่อนย้ายพายุรวมถึงสัตว์ทะเลห้ายักษ์นะครับหลังจากพบพายุทุกใบพัดเรือเนี่ยฟันใต้นะ
อืม
หนึ่งตัวในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินอมรธาราหมู่เกาะพีพีและพายุส้มแม่ลูกใต้นะครับที่เกาะมากอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับตำบลแหลมสักของอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับ
อืมทางด้านของนายสิริวัฒน์สืบซ้ายค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติธานบกธรณีจังหวัดกระบี่ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าได้มีการออกประกาศกำหนดมาตรการและก็ข้อปฏิบัติในการอนุรักษ์พยูนและก็แหล่งยาทะเลรวมไปถึงมีการข้อความร่วมมือผู้ประกอบการนำเที่ยวประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะในการช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในการช่วยอนุรักษ์สัตว์ทะเลห้าอย่างที่พบในพื้นที่อุทยานแห่งชาติก็ให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่ว่าใช้ยานพาหนะในการสัญจรทางน้ำในการเดินเรือในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะโดยให้เดินเรือตามแนวร่องน้ำลักนะแล้วก็งดการเดินเรือในบริเวณที่เป็นแหล่งยาทะเลถ้าหากว่าจำเป็นต้องมีการเดินเรือผ่านแนวเขตยาทะเลและก็พื้นที่เสี่ยงในการอพยพเคลื่อนย้ายพยูนเนี่ยให้ใช้ความเร็วไม่เกินสามนอตและก็ไม่เกินยี่สิบนอตในพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่เป็นเขตการแพร่กระจายของพยูนรวมไปถึงห้ามทำการประมงทุกชนิดบริเวณพื้นที่แหล่งยาทะเลห้ามไม่ให้มีการจัดกิจกรรมเที่ยวชมพยูนหรือว่าชายเรือเนี่ยไปวิ่งหลายตอนพอเจอพยูนได้พนันแล้วนะให้ชะลอเรือนะคะแล้วก็ลดความเร็วลงค่ะเว้นระยะห่างจากสัตว์ทะเลห้ายักษ์ถ้ามีการพบเห็นสัตว์ทะเลห้ายักษ์เช่นว่าไปเจอพยูนโลมาหรือว่าเต่าทะเลไปเจอว่าน้องๆพวกนี้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดเครื่องมือประมงเนี่ยให้แจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ทราบค่ะจดเบอร์ไว้ได้เลยนะคะสายด่วนพิทักษ์ป่าหนึ่งสามหกสองหรือว่าไปแจ้งผู้นำชุมชนให้ทราบโดยด่วนก็ได้เพราะว่าล่าสุดค่ะพายุเนี่ยได้มาเกยตื้นใต้ในพื้นที่จังหวัดกระบี่สองตัวหาดนพรัตน์ธาราอำเภอเมืองกระบี่หนึ่งตัวแล้วก็ที่เกาะลันตาอีกหนึ่งตัวค่ะฟังเสียงหัวหน้ากันแลค่ะ
อืม ครับ
เนื่องเนื่องจากสภาพแหล่งหญ้าทะเลในแหล่งหากินเดิมของพะยูนเนี่ย มีความเสื่อมโทรมในปีที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ คิดว่านะครับเป็นช่วงที่พะยูนอาจจะมีการ อพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานนะครับซึ่ง ตามแผนการเฝ้าระวังพะยูนเนี่ยพื้นที่เกาะหมากเชื่อมโยงกับพื้นที่แหลมสักเองนะครับพื้นที่หมู่เกาะห้อง รวมถึงพื้นที่ ตำบลอ่าวลึกน้อยนะครับบ้านไหนหนัง ของกาโรสนะครับก็อาจจะเป็นเส้นทางที่พยูนใช้ในการเคลื่อนย้ายอพยพได้ ครับ
ในพื้นที่เรามีแหล่งหญ้าทะเลมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับแหล่งหญ้าทะเลในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีนะครับก็มีขนาดเล็กครับขนาดเล็กแล้วก็หญ้าทะเลก็ไม่ได้สมบูรณ์มากครับพื้นที่ประมาณครึ่งไร่ครับอยู่ที่ตำบลแหลมสัก ที่สำคัญคือการประชาสัมพันธ์ให้ชาวเรือนะครับทั้งกลุ่มเรือโดยสาร ของ เส้นทางแหลมสักเกาะหมาก กลุ่ม เรือนำเที่ยวที่ผ่านในเส้นทางนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางอพยพ รวมถึงกลุ่มชาวประมงเองก็ ให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ
ยศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนล่างค่ะก็ได้มีการสำรวจนะคะการแพร่กระจายสัตว์ทะเลห้ายากบริเวณพื้นที่จังหวัดกระบี่แรกวันที่
นะครับ
ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยเครื่องบินและการบินโดรนด้วยนะที่บริเวณอ่าวน้ำเมาตำบลไส้ไทยอำเภอเมืองกระบี่และก็ตำบลกอซี่บ่อยาเกาะปูเกาะจำเกาะลันตาและรวมไปถึงบริเวณหมู่เกาะต่างๆค่ะก็พบพยูนสามสิบเอ็ดตัวค่ะในสามสิบเอ็ดตัวนี้เป็นพยูนคู่แม่ลูกจำนวนสองคู่นะแล้วก็มีเต่าทะเลยี่สิบหกตัวนะพันธุ์พืชก็ให้ความร่วมมือด้วยละกันเพราะว่าเป็นสัตว์ทะเลห้ายากนะคะเดี๋ยวสูญพันธุ์ไปไม่มีอะไรให้ลูกหลานแลนะ
อืม อืม ครับ ครับ